สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จ๋านะคะจะมาเปิดกล่องนะคะ มาดูกันค่ะข้างในมีอะไร อันนี้จะเป็นกล่องนะคะที่จ๋าเล่นร่วมเล่นรางวัลนะคะ กับทางพี่ยุทธแล้วก็พี่แนทนะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าในนี้มีอะไรเต้นเย้ กระเป๋าเงินล้านนี่เอง ดีใจมากๆเลย ขอมากัน น่ารักมากๆ พรีเมียมสุดๆ กระเป๋าผ้ามุ้งมิง ดุงดิงดุงดิง อันนี้จะเป็นแผ่นรองข้างล่างนะคะ แผ่นรองข้างล่าง ข้างในนะคะ ข้างในกว้าง อุ๊ย crossbody ได้ด้วย <laughs> รู้ไหมคะว่าวันนี้จ๋าเตรียมอะไร เตรียมอะไรไว้ที่จะมาใส่กล่อง แต่แท้ อันนี้เป็นซองนะคะที่จ๋าได้จากงานแต่งนะคะ ที่ยังแกะไม่หมดนะคะ <laughs> ไม่ใช่แกะไม่หมด <laughs> เหมือนเยอะมาก ที่จ๋ายังไม่ได้แกะนะคะ อาจจะมีแกะบ้างแกะดูอะไรเงี้ยค่ะ แต่ยังไม่ได้เอาเงินออกไปนะคะจ๋าก็จะเอาเงินขวัญถุงนี่แหละใส่ไปในนี้เพื่อที่จะอนาคตต่อไป จะได้มีเงินล้านนะคะมาใส่นะคะ อันนี้เป็นซองจากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่ๆที่จ๋ารักนะคะ แล้วก็รักจ๋านะคะ ใส่ซองให้มา เพราะว่าซองที่จ๋าแจกไปจะไม่ค่อยเยอะมากนะคะ คือค่อนข้างน้อยเลยแหละ ก็มีเฉพาะของคนที่ที่รู้จักกันจริงๆนะคะ คือด้วยความที่แบบ เราเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยให้ให้ไม่ได้เยอะมาก ก็เนี่ยค่ะ ก็เหลือนะคะ ที่ที่ที่ยังไม่ได้แกะไม่เกี่ยวกับผูกแขนนะ ที่ผูกแขนก็ก็คือใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ใส่ซองมาจ้ะก็จะเอามาใส่ในนี้เลย จริงๆๆอุ๊ยยังไม่เต็ม <laughs> ยังไม่เต็ม ใส่อะไรอีกนะ อุ๊ย นี่เลย อันนี้เป็น เงินนะคะที่ ที่แฟนจ๋านะคะ ใส่ในกระปุกให้นะคะ เป็นเป็นค่า <laughs> เป็นค่าพิศวาสนะคะ อันนี้ก็เป็นแบงค์ยี่สิบแล้วก็แบงค์อันนี้ส่วนแบงค์ยี่สิบเนี่ยจ๋าหยอดเล่นๆไม่มีอะไร แบงค์ร้อยนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ปึ้งนึง นะคะปึ้ง ใส่ไปเลย อุ๊ย ยังไม่เต็ม <laughs> เพิ่มอีก เพิ่มอีก ยังไม่เต็ม เพิ่มไปอีก แทน อะไร อันนี้เป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะ แบงค์ห้าร้อย อันนี้ก็น้องอ้วนเหมือนเช่นเดิมนะคะ ที่หยอดกระปุกให้นะคะ จริงๆคือน่าจะเยอะกว่านี้แหละ แต่แอบเอาไปใช้ <laughs> คนหนึ่งหยอดคนหนึ่งเอาไปใช้ นะคะ ก็หยอดเข้าไปเลย วิ ยังไม่เต็มอ่ะ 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 ไปค่ะ กระเป๋ายังไม่เต็ม ใส่ไปอีกค่ะ ตัดหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นที่น้องอ้วนหยอดให้เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ไม่มีเงินตัวเองเลย อันนี้ก็เงินตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าเป็นค่าแรงนะคะ ค่าแรงที่สามีนะคะ หยอดไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็จ๋าก็เอามาใส่ในนี้ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ไว้ใส่เงินล้านอีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ ดึง ค่ะ ขอบคุณนะคะ กิจกรรมดีๆ สู้แล้วรวย เอ้ย ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ลุยแล้วรวย <laughs> แล้วก็ต่อไปก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ กับ วี ไอ พี สิบเอ็ด นะคะ ขอให้น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ที่กำลังหางานทำนะคะ หรือว่าต้องการมีรายได้พิเศษนะคะ มาอยู่กับเรา วี ไอ พี สิบเอ็ด มีแต่ให้นะคะ ลุยแล้วรวย ไปค่ะ หาเงินล้านใส่ในกระเป๋ากันเพิ่มเลย